สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อสาวดำกับมานำลูกดอลลาร์กับมดมัด channel พี่น้องเพิ่นมาบ้านอาจารย์น็อต บ้านอาจารย์น็อตนี่โอ้นี่ไงนี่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 เอานั่นพอดีตัวเนี่ยตำหนักนะพี่น้อง ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตวังพญานาค เอ้า มันเพิ่นเห็นอยู่ไสเนาะบัดนี้ คือว่าโอ้พุ่นเห็นแล้วบ่ได้พุ่นน่ะโอ้นี่ติอันสำนักเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องโอ้ใหญ่โตมโหฬารตอนนี้พี่น้องในเนื้อที่ โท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 พุ่นน่ะได้ยินว่านางก็บ่เคยมาจักเทื่อไหนพอแล้วพอลูกดอลลาร์กับ มดมัด channel พี่น้องยืนอยู่นี่ จอดจอดใส่ลูก จอดนี่อ่ะ เอามามามา พอแล้วพี่น้องก็พากันจอดอยู่นี่ตอนนี้ ลูกมดมัด channel ดอลลาร์ channel มาถาคุณแม่อยู่นี่พี่น้อง สิมาให้เขาเบิ่งให้นี่ล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง FC สวัสดีครับผมลูกละอันนี้อันลูกอัน
สวัสดีครับ หมดมัดครับผม
มดมัด channel แล้วก็พี่ได้อีกอ่ะลูกดอลลาร์สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องฮอดแล้ว
เงื่อนไขการสร้างรายได้ของ YouTube เพื่อโปรดใช้วิธีใหม่กำหนด user
ขี่รถนำลูก ค่ะมาให้ลูกเต้าเบิ่งให้พี่น้อง
และได้แพลตฟอร์มดังกล่าวไว้การสื่อสารครั้งก่อน
มันบ่
ของเราข้อกำหนดเหล่านี้ต้องได้รับการยอมรับจาก
อันนี้ซ่องอันเครื่องนี้ซ่องไหน
อันนี้ช่องดำมหาเสน่ห์ channel
ดำมหาอันนี้อันเย็นจิตพรเทวีคอมโบ
อันนี้ช่อง ครับผม อาจังว่าอัน ลูก
ช่องของคุณไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อีกต่อไป
อืม
นั่นแล้วล่ะก็ว่าจังซั่นน่ะ
สวัสดีคุณเย็นจิตทีมผู้เชี่ยวชาญได้ของเราตรวจสอบวิดีโออัปโหลดไปยังช่อง อย่างละเอียดเราพบว่าช่องของคุณมีเนื้อหาจำนวนมาก ที่ไม่เป็นไปตามนโยบาย แต่กี้คุณแม่ลงเพลงมันบ่ช่องนี่
แม่นแม่น
บัดนี้แม่เปลี่ยนมาเฮ็ดเลขมันก็เลยแบบ
ก็เลยเขาบ่ให้ร่วม
แม่น
โอ้
คันแม่เฮ็ดเพลงแม่ก็ต้องเฮ็ดเพลงไปเลยเพราะว่ามันเป็น
เลยแยกหมวด หมวด
ระหว่าง
โอ้
สื่อบันเทิง
มันเป็นกฎหมวด
โอ้
สื่อบันเทิงไอ้พวกนี้มันจะเป็นสายข่าวแล้ว
โอ้แล้วเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ก็ต้องไปร้องเพลงคือเก่าแหล้ว
คันเฮาเฮ็ดจังไดเขาสิเปิดให้เฮารับรายได้ได้บัดนี้
ก็ต้องถ่ายมันคุณละครับผมเดือน
ลูกเบิ่งดูว่าเขาปิดจักเดือน
ส่วนหลายสิเดือนหนึ่งครับ
อันนี้ลูกหลานเช็คเบิ่งดูน่ะคันมันได้คุณแม่สิได้เซาลงจะได้เซาลงหวยซั่นเด้ลูก
แม่นครับ
สิได้เอาแต่เพลงลงหม้องหั่นน่ะ โอ้คุณแม่ว่านั่นตัว โอ้ ค่ะพี่น้องรับทราบนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยช่องเย็นจิตพอดีคอมโบเป็นช่องเพลง มันเป็นช่องเพลงเดี๋ยวให้ลูกหลานกำลังเช็คอยู่ว่าเขาสิปิดไปฮอดมื้อใดวันใดพี่น้องต่อไปก็สิได้ลงแต่เพลงเด้อจ้า สำหรับช่องเย็นจิตพอทีคอมโบต่อไปจะได้ลงแต่เพลงเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ช่องคันมีตัวแนวทางตัวเลขก็สิลงดำมหาเสน่ห์ channel กับ
แม่นครับคุณแม่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่ามันแบบ
จ้า ค่ะมันลงปนกันบ่ได้
แม่นครับมันข้ามไป
มันผิดกฎเขาพี่น้องลูกในเด็กซี่แล้วมาหาลูกหลานก็จะค่อยฮู้จังซี่แล้วบัดนี้ก็สิได้ลงเฉพาะ ไอ้ดำมหาเสน่ห์ channel กับอันสาวดำพารวยเด้อพี่น้องเด้อช่องนี้บ่ มีไอ้ ช่องเย็นจิตพอจะคอมโบน่ะบ่มีเลขอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานก็เบิ่งแล้ว
อันนี้ เฮ็ดหยัง
มันต้องให้ป้อนข้อมูลใหม่
ทั้งสองคน
อันนี้ก็ต้องป้อนไหม
อืม
แม่
ต้นไม้จังซี่ล่ะ
ได้มึงนะ
นี่
จ้ะโอ้ยสิล่ะพี่น้องมาพ่อให้
มันต้องป้อนข้อมูลใหม่
แม่ขออันนี้นะครับ
ลูกเขา เฮ็ดให้จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ขอบัตรประชาชนนะครับ
บัตรประชาชนเด้อ <laughs> จ้าบะจ้าจ้าโอ้
ฟังอะไรมันโดนอยู่คิดว่า อาจารย์เพิ่งลง
โอ้หมาอยู่ในหัน
โอ้ไม้นั่น
น้องยาย่าเอิ้นหมาบ่ได้ต้องเอิ้นน้องยาย่า
แม่นบ่ มันเป็นยัง
เอิ้นไว้เอิ้นหมา
เอ้า
น้องยาย่าอยู่ในหัน
น้องยาย่าบ่มาบ่
ไอ้นั่นก็มันแดดบ่ฮ้อน
อ๋อ โอ้คือส่งมวน
แดดบ่ฮ้อนลูก โอ้ยลูกหลานเอ้ยแม่ล่ะก็บ่มีลูกเฮ็ดจังได๋คุณแม่น่ะ โอ้บ่
บ่แจ้งมาตั้งหลายมื้อ
เดี๋ยวเห็นแต่หน้าลูกเท่านั้นแหล้ว
นี่เด้อ อันนี้เด้อ ที่อยู่ตามนี้เลยเนาะแม่เนาะแม่
จ้าจ้าตามนี้เลยลูก
ภัทราพรรุ่งพรเทวีเนี่ยเนาะ
เขาให้เขาไปยืนยันตัวตนใหม่
จ้า
ชื่อ
ส่งมาตั้งหลายมื้อแล้ว
แต่แล้วก็เบิ่งบ่เป็นนั่นน่ะคุณแม่ก็ ยากนะบ่ได้มาหาลูกมีแต่โทร ลูกก็ว่าคันเห็นโทรศัพท์ลูกก็เฮ็ดให้ได้อยู่ <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง ตามนี้ล่ะค่ะสาวดำก็พูดตรงไปตรงมาเนาะว่ามาหาลูกทั้งสองคนนี่ล่ะ มาหาลูกมดมัด channel อีหลาไปไสล่ะ
อยู่เทิงรถครับ
ผมบ่ลงมาบ่
หนาว
เนี่ยลูกชายลูกทั้งสองคนพากันเฮ็ดซอยคนละเครื่องเลยพี่น้อง <laughs> ลูกอันมดมัด
เครื่องนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วนะ
บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะ
ขอไปเบิ่งเพิ่นนะ แม่อยู่ตำบลหยัง
ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อยลูก
ละหานนา
จากละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
งานยากแล้วทีนี้งานยากแล้ว
<laughs> ยังบุญหลายตอนนี้พ่อลูก
ตำบล
ละหานนาลูก
ละ หานนา
จ้า โอ้
ลาหานนา
คุณแม่ว่าลูกหลาน
เมืองอำเภอหยัง
อำเภอแวงน้อยลูก
อำเภอ
แวงน้อย อำเภอแวงน้อยลูกหลาน อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นโอ้บัดใด นี่แล้วคันบ่มาให้ลูกเบิ่งก็บ่ฮู้แบบนี้แล้วก็นึกว่าโหลดซ้ำกัน อันใดมันหลายแนวทางเนาะลูกเนาะผิดกฎเขา
WAENGNOI แวงน้อย จังหวัดขอนแก่น งานยากแล้ว รหัสไปรษณีย์หยังแม่ จำได้บ่
รหัสไปรหัสไปรษณีย์40230
40230
จ้าลูก
เบอร์โทรครับ
081
081
367
367
3267
3267 แม่ยังได้ไทยอยู่บ่นี่
เดือนวันที่
ตาย ก็จะเอาให้
ปิดไว้ก่อน
เจ้เอา
เพราะว่า
ครับพี่น้องตอนนี้สาวดำพารวยก็นั่งอยู่นี่แหละมองจอดรถของ สำนักของอาจารย์นอตตี้เนาะพี่น้องเนาะพอดีลูกๆเขาไปทำข้าวแล้วพอดีสาวดำก็ ที่ได้ตั้งลบคลิปพี่น้องลบคลิปเลขออกจากช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบให้หมด เพิ่นบอกจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดแล้ว ก็เลยเว้าให้พี่น้องรับทราบเนาะค่ะเนาะ